Bad boy bad boy
คนจริงๆไหม
ว่าไงน้อง
พี่
ว่าไง ยี่ไหนพี่วะ ดีครับ โล ฮัลโหล test น้องนี่เสียงพี่ไหม
พี่อันอันนี้
ฮะเอ็งพูดดังๆเนี่ย อะไรนะ
คนจริงๆหนูรู้ว่า เอ็น พี ซี
คนจริงๆนี่น้องพี่จะพูดได้ไง
อ๋อตกใจอ้าวเมื่อกี้หนูไม่ได้รีหู
ทำไมรูปหน้าพี่เหมือน เอ็น พี ซีเห็นเลยเหรอ
ว่าจะลองต่อยดูมันจะด่า
อ้าวอ้าวอ้าวต่อยมาแล้วต้องเจอนี่ให้หน่อยอะ
อะไรพี่อะไรโอ้แค่พูดแค่พูดโอ้
เออ เออเออ
เอ้ยพี่คนนี้แปลกๆพกหัวเราะแบกไว้ในกระเป๋า
เออ เอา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 
อะไรผู้เล่นผู้เล่นพี่ผู้เล่นโอ้อันนี้อันนี้ยกมือยกมือแปลว่าอะไร
เออ เออ เออ
ยกมือแปลว่าขอตังค์หน่อย
เออเอาไปเลยอ่ะอืม
ยกมือแปลว่ายอมแพ้ค่ะยอมแพ้อันนี้อันนี้
อ่าฮ่า ฮ่าฮ่ากวนเตนกวนเตนนี่เหรอกวนเตน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เอ้ยอันอันนี้พี่ด่าผมเหรอ
อ้าวจะด่าใครเมียงอ่ะ
เอ้ย เอ้ยอันนี้ อันนี้ story มันสร้างด้วยได้ไอจีนะครับผมบอกไว้ก่อน
อ่า ก็ฟักเลยแล้วกันน่ะ
อันนี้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  อันนี้แปลว่าอะไร
อ่า
พี่อันนี้
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดละ
อันนี้อันนี้ โอเคครับ
เออมาต่อยมงต่อยมั่วเองเจอเสิร์ฟเข้าหน้าครับไป
ได้ลองดูว่าเป็น เอ็น พี ซี หรือเปล่า
เอ็ม ซี เราจะเท่นี่วะ
เออก็จริงพี่เหมือน เอ็น พี ซี เพิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้อะไรอัน
Bad boy bad boy and again I do and again I do it get a bad boy ช่างว่า
ใช่ อันนี้คือโจรอัน นี้คือโจร เออเช็ดเช็ด
ไปเที่ยวพี่ป่ะไปเที่ยวพี่ป่ะ
เที่ยวอะไรพี่เดี๋ยวดูตำรวจก่อนเดี๋ยวดูตำรวจ
เออพาไปเที่ยวป่ะไปป่ะ ไปทำพี่อะหลวดสัตว์
ได้
มาไหนครับเพิ่งมาครับ
ได้ เดี๋ยวอ่าพี่เป็นโจรหรือเปล่า
มามาพี่พา โอ้คนอย่างพี่นะเป็นโจรนะขึ้นมาเลยน้องสาว
อ๋อใส่หน้ากากให้ใกล้
ไปเลย ขึ้นมาขึ้นมา เที่ยวคนง่ายนะไอ้สัตว์เนี่ย พาไปเขาหน่อยเฮีย น้องเชื่อเนี่ย
หนูชื่อถังปี๊บค่ะ
เอาแบบว่าเอาไมค์เข้าปากได้ปะแบบว่าเข้าไปในปาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงหนูปรับเสียงไมค์
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคนดูแอปดำนะครับสวัสดีครับเย่เย่เลสโก้ครับสวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> เอ็งเอาไมค์เข้าไปในปากไงก็พูดเลย อ่ะพูดใหม่ เฮ้ยวันนี้ผมต้องจ่ายเงินให้กับ โรงพยาบาลเว้ยไอ้เหี้ยผมโดนผมโดนแบล็คลิสต์ไอ้เหี้ยโดนแบล็คลิสต์โรงพยาบาลเรื่องเมื่อวานไอ้เหี้ยต้องจ่ายก่อนสามโมง ไอ้เหี้ยต้องไปจ่ายก่อนวะไม่งั้น เดี๋ยวหมอไม่มาชุบ <coughs> น้องอยู่ป่ะน้อง เองปรับใหม่ดิเองไปซื้อใหม่ใหม่วะเนี่ย
อยู่ครับมันตั้งตรงไหนอ๋อ
เออพูดให้มันดังๆหน่อยน้อง
หนึ่งพี่โอ
เดี๋ยวพี่เอาเงินไปจ่ายโรงพยาบาลแป๊บนึงวันนี้พี่ทำเรื่องใหญ่ไว้
ทำเรื่องอะไรพี่
ไล่ตี ไล่ตีไล่ตีชาวบ้านเนาะ
อ๋อเป็นคนไม่ดีอย่างนี้นี่เอง
ใครจะคนดีเหมือนเองวะน้อง
ใช่ครับผมเป็นคนดี
น้องอย่าน้อง อย่ามากวนส้นตีนกูเดี๋ยวกูจะเล่น
นั่นมันก็เรื่องของแม่เธอ
แม่งให้หนัก อ้าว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 
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงพี่ร้องเพลง
แม่มึงสิไอ้นู่นไอ้นู่นฝั่งโน้นตอนนี้พี่ร้องเพลงกัน
อ๋อ ไอ้
เอ้ยเอ็งลงรถมาดิ ลงรถมาดิ
ไอ้จะปล้นธนาคารเหรอ
ปล้นหามาเบิกตังค์
เออหนูดูลาดราวให้พี่
อะไรเหี้ยเด็กเหี้ยนี่มันยาอ่อนนะ
เอ้ยมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดหนูมีปืนนะหนูมีปืน
มีแม่มึงไงเหี้ยอยู่กับกูอ่ะจะเอาไหมเฮ้ยมาน้อง
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดนี่คือการปล้น
ไปไปมึงเลิกเบียร์แล้ว ขึ้นมาน้อง
รถไม่มองทางหมดแต่มองเธอปะเนี่ย
ไม่อะ มึงกูมึงมึงมึงกูก็ไม่มองไอ้เหี้ย
ดีๆนะพี่ เด็กยัง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ อะไรน้อง ไอ้นี่ต่อร้องต่อเถียงเก่งนะเองเนี่ย
ผม เอ้ยผมไม่ได้เถียงอะไรเลยนะคะพี่
เอออย่าหัดเถียงผู้ใหญ่น้องเป็นเด็กเป็นเล็กอะ
ใช่ครับใช่พี่ก็อย่าเถียงหนู
อะไรน้องทำไมพี่เถียงเองไม่ได้วะ
ไม่มีอะไรครับ แค่แค่แค่ลองพูดดูเกิดมาไม่เคยพูดกับใครเลยครับลองพูดหน่อยลองพูดหน่อย
โอเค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 บูสกบูสกบูส เงินจ่ายโรงพยาบาลครับ
ใช่ครับพี่ไอหมออยู่เนาะ
หมอวันเวรเนี่ย
คนเลยพี่
หมอครับพอดีเอาเงินมาจ่ายค่าแบ็คลิสต์ครับหนึ่งหมื่น
แล้วพี่จะล็อกรถทำไม
มีใครอยู่ไหมครับใครรับเรื่องได้บ้างครับ หนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ น้องบนรถได้ยินเสียงพี่ปะ
ใจเย็นนะครับ
โอเค อันนี้จ่ายได้เลยใช่ไหมครับจ่ายที่ใครก็ได้ใช่ไหมครับเลขอะไรครับ เลขอะไรครับพี่สาว
ไม่ไม่ได้หลบครับแค่ หาเศษเหรียญบนรถครับ
เฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยผมรีหูครับ
ใช่ครับใช่เออเงินตกอยู่ตรงไหนเนี่ย เป็นอะไรคะ
ฮัลโหลครับ
อะไรแล้วแล้ว
ผมเพิ่งเข้า
โอเคครับ
หลบอะไร
ประเทศเลยครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เออแล้วเรา
ผมหาเหรียญ
ได้ยินครับได้ยินครับเลข
หลบทำไม
เลขอะไรเอ่ย
ผมหาเหรียญเออต้องกดตรงไหนวะเนี่ย
อ่าฮะแป๊บหนึ่งนะแบ็คลิส
ครับผม
อื
จะหาเงินแต่ค่า
ม
แบ็คลิสแบ็คลิส
ทางด่วนเนะครับ
จอร์จ
เอ้ย
โอเคครับพี่ชาย
เซอร์ดี้ครับ
ประเทศนี้ไม่มีนะครับทางด่วนเนี่ย
อ่าคุณจอร์จใช่
อ๋อ
ใช่
ไหม
อ๋อก็จริงครับก็จริง
ครับผม
รายชื่อผู้ติดแบ็คลิส
เขาประตูอัตโนมัตินะครับ
หาหาเงินเข้าเซเว่นครับ
อ่าเขาประกาศว่าหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคครับ ไอ ดี แปดห้าครับเออไม่ใช่แปดสอง
แปดห้าเฉย
แปดห้านี่บอกใครหรือเปล่า
<laughs> อะไรอ่ะอ๋อ
โอเคครับ
ไปเรื่อย
แปดห้าคืออะไรวะ อ๋อมึงก็คิดมาก
ไอ้พวกนี้มันเป็นแบบ มันเป็นมันเป็นขี้ข้าพี่เองอะพี่เลยต้องมาจ่ายเงินให้มันเข้าใจไหม เหรอ
ครับพี่คนรวย
<laughs> เดี๋ยวธรรมดาเนาะ ทำงานทั้งปีเฮีย
ทำงานอะไรครับเป็นแก๊งหมวกกันน็อกเหรอ
ไม่ได้แก๊งหมวกกันน็อกน้อง แก๊งน็อกเด็ก
ทำงานอะไรครับ
เสียงย่อเออไว้เฮียลืมโทษโทษโทษ ดีครับไอ้จอสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
พี่ พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่ทำงานอะไรมันก็เรื่องของพี่อะเนาะทำไมอ่ะ
เฮียครับ
โอเค เองนี่ ดูท่าทางนี้เองนี่น่าจะเป็นลูกมาเฟียปะเนี่ย
ผมทำอะไรมันก็เรื่องของผมครับพี่
ไอ้พูดจาดีหน่อยคุยกับพี่นะน้อง
เออเออผมผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น
เออต่อแล้วต่อเถียงพี่ก็ back in back ซะเนี่ย
ได้ แม้อะไรครับพี่
นี่ยังมีครอบครัวปะเนี่ยมีพงมีพ่อมีฟงมีแฟนมีมีคงมีคงมีคงมีน้องปะเนี่ย
เออไม่มีครับเอ้ยมีครับมี
มีมีอะไรบ้างเนี่ย
มีพงมีพ่อมีมงมีแม่มีพงมีแฟนมีน้องมีน้องมีพงมีพี่
ไหนพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อสมชัยอยู่ต่างจังหวัด
เอาดีเอาดีดี
<laughs>
พ่อชื่ออะไร
พ่อผมชื่ออัครเดช
อันนี้คือพ่อจริงๆเลยเหรอ
พ่อจริงๆครับ
ไอเดด
เฮ้ยล้อชื่อพ่อแม่เพื่อนโอ้หรือเอาเถอะคนเรา
อืม อืมไอเดด ไอเดด จริงปะเนี่ย
ให้หัวใจเป็นหนึ่งดวง
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงครับ
โอเคจะได้ไม่ล้อ
อันนี้หัวใจหนึ่งดวงครับพี่
อะไรวะ แล้วแม่ชื่ออะไร
แม่ผมชื่อตานีครับ
ชื่ออะไร
ตานี
ปานีปานีครับฟื้อชิโกะชินิงเกา
เอาเอา
เองเองบอกชื่อพ่อชื่อแม่เองมาทำไมเนี่ย
ใช่ครับทำไมนะครับทำไมผมบอกไม่ได้
งานหึมแล้วเอง
โอ้โหก็ดูเถอะครับพี่คนแบบนี้ผมยอมเลย
เดี๋ยวพี่พาไปถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายรูปอะไรครับพี่
เอ็งอยากปล้นคนไหม
อยากครับอยากแต่ตำรวจไม่ถึงผมไม่มีอาวุธแดง
อะไรนะเอ้ยไปจบปูนเหรอน้อง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูดูของในตัวแป๊บ
มันจะกลัวอะไรวะ
กลัวตำรวจไงวะ
อย่าให้กลัววะน้อง
มันมีเขามีปืนนี่พี่ แล้วอันนี้พี่ทำงานอะไรครับเนี่ย
เป็นโจรน้อง
อ้าว ผมก็อยากเป็นโจรครับ
ผมใช่เป็นโจรนะปืนมาจ่อ
อ๋อพี่หลบลิขสิทธิ์เหรอครับร้องเพลงแบบหลบลิขสิทธิ์เหรอ
อะไรนะ
ร้องเพลงแบบหลบลิขสิทธิ์เหรอครับ
กูส้นตีนดีวะไอ้เหี้ยเนี่ยกระทืบแม่งเลยวะ
โอ้ แหม่มารยาทดีซะด้วยจอดรถ
จอดรถอะไรน้องพี่มาร์คแมป
อ๋อนึกว่าจะ
โหเดี๋ยวมาใส่แล้วนี่
ลองแดง ใส่แล้วครับ
ใส่หน้าน้อง
อ๋อพูดแบบนี้เหรอครับพี่
อยากใส่ Converse เขาเตะหน้ามึงอะ
นี่โดน
บิดสองทีแล้วก็เก๊กท่าหนึ่งอะเคยฟังเปล่า
อืมยังไม่เคยฟังเลยครับ
ซ่อมรถแป๊บน้อง
ได้ครับพี่ตามสบ
ไอ้เหี้ยนี่หล่อนไอ้สัตว์สวัสดีทุกคนนะ เออพามันไปปล้นป่ะเฮีย ตำรวจสามป่ะ เฮ้ยตำรวจต้องสามป่ะถึงจะปล้นได้อะ
ไม่ใช่ครับพี่ระเบิดเจ็ด
เฮียประเทศจริงไอสัตว์ไม่เห็นมีตำรวจยังปล้นได้
ใครเอาเสาไฟอะไรมาตั้งตรงนี้ครับเนี่ย
เฮ้ยนี่มึงนี่มึงจะพูดทุกอย่างไม่ได้นะน้อง
ได้ครับพี่ผมจะไม่พูดทุกอย่าง
พูดเล่นพูดเล่นน้องพูดเล่นไอ้พูดได้ไหม
ผมจะพูด ทุกเรื่องที่ผมอยากพูด
<laughs> ตกใจปะไอ้ตกใจไหม
เออตกใจนิดหน่อยครับ
ฮะ
ตกใจนิดหน่อย
ง่วงนอนปะเนี่ย
ไม่ได้ง่วงครับอันนี้เอกลักษณ์ของผม
อืม
นี่ไง
อะไร
ที่จริงแบ็คลิสแม่งให้สักแสนหนึ่งก็ได้อันเนี้ย
พอดีปลดแบ็คลิสต์เลยเด้อ่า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 พี่จะเป็นใหญ่แล้วเนาะอ่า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  เอ็งหัวเราะแบบพี่ดิ
เอา <laughs> ฮ่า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 
เอ็งหัวเราะแบบพี่ดิ เอาเอาให้เหมือนดิอ่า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 
เอาว่ะฮ่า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 
เอาดีๆด
โอ้ยเหมือนิลิงเลยอ่ะ
อ๋อเจีย
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ผมพูดเล่นผมพูดเล่นครับ
อ่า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  อืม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 
อ่า
เออเฮียไม่ใช่ละ
เอาว่า อะไรครับพี่
<laughs> มึงพาแล้วน้องอันเนี้ย
โอ้โหไม่ไหวจริงเหรอพี่
เออ ว่าละ เอ็งจะเป็นลูกน้องพี่ป่ะ
ได้เลยครับพี่แต่ว่าพาผมไปเปลี่ยนชุดก่อนผมไม่ไหวกับชุดเนี้ย ผมไปใส่ชุดดำ
<laughs> เอ็งไปใส่ชุดสีดำไปแบบมาโทนคึมๆเลย
ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมผมผมเหมาร้านเสื้อผ้าให้พี่แล้วครับพี่พี่แต่งได้ตามสบาย
แต่งฟรีน้องที่นี่ที่
ไม่พี่พี่เหมาหนูผมมาให้พี่เนี่ย
อะไรน้อง
คนอื่นเสียตังค์ ใช่ครับพี่
ไอ้อย่าเพ้อเจ้อได้ป่าวะ นี่มันโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่โลกแห่งตัวละครนะเว้ย
เอ้ยพี่พูดแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไป
เอาพี่อย่าล็อกรถพี่ผมจะ
บอกให้ลงไง อ่ะลงไปน้องอย่าช้าๆวะน้อง นี่เรา
ครับพี่
พี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนสีรถสักหน่อยวะ เปลี่ยน
ได้ครับ
แม่งแพงที่ผายสีรถ
เป็นเป็นสีอะไรครับพี่มันแพงเหรอผมมันถูกแล้วหรือเปล่า
ใช่น้อง น้องน้องประเด็นพี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะเปลี่ยนอะไรไหม นี่เองดูดม้ามาปะเนี่ย
สองกระบอก
ฮะ
ไม่มีแล้วครับพี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เออฮ่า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 
<laughs> รู้ไหวผ่านเลยวะ
เออพี่แม่งรั่วจัด
มึงอ่ะมึงชื่ออะไรนะ
คือขนม
เอาไอดีดิ
เอาผมชื่อขนมพี่ขนมปี๊บ
ไอสัตว์ชื่อนมปิ๊บโอเค
ยังไงโคตรเท่ชื่อผมมันโคตรเท่
น้องเอ็งตดมาเนี่ยยังเหม็นเลย
โอ้ ไอพี่คนนั้นมีสาวนะเว้ย
ไอ้เงียบๆน้องเดี๋ยวเขาได้ยิน
โอเคครับพี่สาวพี่ผมชอบ
อ้า ว้าเขา เปลี่ยนสีรถก่อน ไอสัตว์เปลี่ยนไงวะ อืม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 ก็สีดำมาดีแล้วเว้ยเฮียเพราะว่าแม่งเนียนดีแม่งแม่งเนียนตาเว้ย